สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเย็น เย็นฤดีพึ่งเป้า
สวัสดีครับ พี่ชื่อคอส ณัฐดนัยเสนาอาจ
เราสองคนเป็นนักศึกษาคณะครุศาสตร์สาขาวิชาฟิสิกส์
ชั้นปีที่ 2 ครับ สาขาวิชาฟิสิกส์ของเราประจำอยู่ที่ตึก 11 ชั้น 2 และตึก 24 ชั้น 2
โดยสาขาวิชาฟิสิกส์ของเรานะคะ ก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องกลศาสตร์ ไฟฟ้า และดาราศาสตร์เป็นต้นค่ะ และยังมีชุดอุปกรณ์การทดลองต่างๆ ให้เรียนรู้และศึกษาอีกมากมายค่ะ
สาขาวิชาของเรามีกิจกรรมมากมาย เช่น การไหว้ครูโปรแกรมของสาขาฟิสิกส์และวิทยาศาสตร์ทั่วไป และยังมีกิจกรรมเสริมทักษะ เช่น การจัดค่ายดาราศาสตร์ การเป็นวิทยากรให้ความรู้ การดูงานนอกสถานที่ และกิจกรรมภาคสนามครับ
หลังจากเรียนจบนะคะ สามารถประกอบอาชีพได้ทั้งในหน่วยงานของภาครัฐและเอกชน เช่น ครู อาจารย์ บุคลากรทางการศึกษา พนักงานบริการการปกครองท้องถิ่น และติวเตอร์เป็นต้นค่ะ
สาขาวิชาฟิสิกส์ของเราจะเปิดรับสมัครทั้ง 2 หลักสูตร คือ หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต และหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต ในส่วนของหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตนั้น จะเปิดรับสมัครทั้ง 3 รอบ คือ รอบแฟ้มสะสมผลงาน รอบโควต้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และรอบรับตรงร่วมกันครับ น้องๆ สามารถสมัครรอบแรกหรือรอบแฟ้มสะสมผลงานได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 7 มกราคม 2565 ครับ
โดยมีเกณฑ์การรับสมัครคือต้องเรียนในสายวิทย์คณิตและมีเกรดเฉลี่ยตั้งแต่ 2.75 ขึ้นไป ในส่วนของรอบอื่นๆ น้องๆ สามารถสอบถามรายละเอียดได้ในเว็บไซต์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาค่ะ
น้องๆ คนไหนที่สนใจและอยากมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวฟิสิกส์ของเรา
อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะคะ